สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลําเพลิน Official นะคะ ตอนนี้เขาเลิกแล้วค่ะพี่น้องเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ เตยล่าแล้ว เตยล่าแล้ว เตยล่านาลานี่ค่ะเพิ่งออกมาจากวัดค่ะพี่น้องนี่หน้าวัดนะคะ นี่แล้วก็ก็เลยเห็นรถจอดหลายๆ พี่น้องก็เลยเอินถามเพิ่นว่าเห็ดอีหยังกันเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่า บ้านพี่ช้างค่ะ
เอื่อยครับเอื่อย
สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
เอาทุกคนคือได้คลิปข่อยคือบ่ถือโทรศัพท์โทรศัพท์ข่อยอยู่ไส
เออ
ไหนบ้านพี่ช้างน่ะ
ฮะ
เอออยากอายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านอยู่ในบ้านครับพี่น้องบ้านอยู่ในบ้าน แต่ว่าอันนี้อันออกมาอยู่ทง
อันนี้อหย่าง อันนี้หน้าบ่
ออกมาอยู่ทงแบบนี้แม่นนี่ทงหน้า
โอ้โอ้พ่อใหญ่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าอ๋อ
อันนี้ อันนี้เฮือนพ่อใหญ่อยู่ อันนี้เฮือนพ่อใหญ่อยู่เฝ้าหน้า คุณแม่คุณตาคุณยายนะครับ
โอ้หน้าอยู่หนาวัดเลย
แม่เมื่อเย็นหันไปข้างหลังกับวัด
อืม จ้านี่นั่นไปห้างลังกานาวัด นี่ พระพุทธรูป
ต้มป้ากินต้มป้า
พุ่นในวัดนี่พ่อแม่นวัดโอ้พุ่นพุ่น
พูนพูนพูนเด้ค่ะพูนพระพุทธรูปบ่แม่นนี่เด้ค่ะ
นี่นี่นี่พระช้างกระจาย
เออ อันนี้พระสังกระจายบ่เฮ้ยอันนั้นพระพุทธรูปอันนี้พระสังกระจาย
ประมาณสองสามปี
อุ้ยว่า
ผม
พระช้างกระจาย
บาป
ดินเลยนะ
เออมาจัดจับจังเนื้อมาพระ
ไปกินอันนี้เป็นมันเป็น
เกี่ยวปะ
พิฆเนศ
ตรงหน้าเด้
จังอัน
สีแดงเนาะ
ต้มดิน
เมื่อเราไปเล่นวัดยังกว่า
ก็บอกถูกอ่ะ
เราไปเล่นแต่สถานที่ดัง
ไปยัง
ๆ เลยนะ อันนี้เคยได้ยินแต่เคยได้ยินแต่ว่าวัดเนนคำ
บ่แล้ว
ค่ะ
เนาะวัดหลวงปู่เนนคำเขาก็ไม่เคยได้มาสักที
หนูหนูก็เคยได้ยินแต่ซื่อหนูบ่เคยเห็นแต่เทื่อ
ใช่ เราก็ได้มา
ใส่
ค่ะ
ใส่
ไม่หยัง
โกกะล่าง
หอมดอกสะแบง
โกกะล่าง
เอาใส่
เอานี่ดิ
ใส่อ่าล่างโมเมน
กกสะแบงบ่
พวกสะแบง
ตกสะแบงได
ใส่โอ้โห ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวบ้านพี่ช้างจักรพันธ์นะคะ
ดอก
เป็นทงหน้าค่ะพี่น้องเป็นไฮหน้า
หลังนี้อันพ่อใหญ่เพิ่นอยู่เพิ่น
แต่ว่าพะไยเราก็อยู่อยู่นะคะ นี่พะไยอยู่หลังนี้นะคะ
แต่บรรยากาศดีนะ
บ้านหลังหนึ่งพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะแปลนไม่ลายอู้ดังไฟผิง
อุ่นต้มปลา
ฮะ
ว้าย
เอาอันนี้ก็
ความฝันของซ่าคือกัน
บ้านพี่ช้างเหรอคะ
แม่นครับ
โอ้ได้เสากับหลังคาแล้ว
มันได้แล้วพี่น้อง ได้หลังคาแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ค่าอยู่
แต่ว่า เชื้อราเสียไปใส่ไปเชื้อราเสียไปใส่
ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดข้าอยู่ในเสากับหลังคาแล้วหนูบ้านได้ได้หยังอยู่
พี่น้องตอนนั้นซื้อตอนเล็กเพิ่นขืนเพราะว่าเพราะว่าเสาเอาเป็นเหล็กทั้งเบิดครับผมมีมาเป็น
โอ้แต่แต่
เรียนเสากำลังค้าแล้ววิทย์มันก็ต้องสินอนน่ะ
ปูน ไปซื้อเหล็กเสาเหล็กตอนเหล็กคืนพอดีพี่น้อง
แม่น
คืนพร้อมปุ๋ยตอนนั้นนะว่าสิว่าแต่แปดร้อยแต่ว่าไปซื้อสองละพันสี่พุ่น
มันเป็นมันเป็นเหล็ก
อืม มันขึ้น
แม่มันขืน มันเป็นเหล็กเลยครับ ไม่ต้องฝัง
อ๋อ มันเป็นเหล็กๆใช่ไหม
เพราะว่า ข้างล่างเราข้างล่างเราเทคานแล้วเราก็เทปูน
เอาเลี้ยวมาไกลๆว่าคือเสาปูนแท้
โอ้
โอ้ยพี่น้อง
เล็กบ่
อยากให้มันแล้วอยู่ครับ แต่ว่าก็สองสามปีแล้ว <laughs> ก็แต่ตอนนี้แล้ว
โอ้เฮ็ด
เรื่อยๆเนาะ
โควิดครับพี่น้องเศรษฐกิจพอดี
โอ้พอโควิดก็เลยชะงัก
หยุดหยุดหยุดเลยสงัด
ทำต่อไม่ได้
ปีหน้า ปีหน้าเลยซื้อกบ
ฮะ
ซื้อกบมาปน
ซื้อกบมาปนอีหยัง
แล้วขั้นไหนผมมาจอดมือที่แดงๆเมื่อคืน
กบประตู
เพราะว่าเพิ่นจอดแล้วมันมีความ
วงกบบ่
เนี่ย
รถนะ
โอ
โอ้นี่ของ
เอา
้
รับแขกครับมีโซฟาครับ
โห
ของรับแขก
ปาด
นั่ง
เอาเพิ่นกลับบ้าน
เฮียนบ้านได้แล้วแต่ว่ามีโซฟารับแขกเหรอ
พระ เนี่ยเพิ่นกลับมาพักแรกนี่ละสองคืนน่ะ
โอ
ที่ว่าอันมีคนมาเพียงไฟน้ำหนองตอน่ะ
้ เอาอยู่นี่บ่
อยู่นี่ล่ะ
โอ
อุ้ย
นี่ได้บ่
้ย
อยู่นี่แหละ
ตรงนี้ใช่ไหม
มันผิงไฟอยู่นี่ใส่กองไฟอยู่ใส่
เอาไฟนั่นล่ะพูดดี
โอ้นี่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 
นี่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 
นั่งขิงอยู่นี่เด้อเนาะ
แม่นมานั่งพิงน้ำ
โอ้เพิ่นดังไฟอยู่นี่
น้องแดนเซอร์
อืม
คนที่
พ่อใหญ่ล่ะเพิ่น
คนใหญ่ที่เสียไปแล้ว
ก็ว่าว่าเว้าหลวง
สี่หาเดือนเอ้ากับเขาบอกสู้ฟังหูขึ้นอยู่
เว้าหลวงพันสันฐานว่า
แม่น
เนื้อหาจังสี่ก็เลยเออแม่นและล่ะ แล้วมาเล่นน้ำ
มานั่งผิงไฟนั่นดิ
ก็เราถ่าจะเบิ่งหมอลำ
อืม
อัน
เนาะแล้วตายก่อนเนาะ
อันอันเดนเซอร์น่ะถามเด้
แล้วตายก่อนสี่ห้าเดือน
อันนี้ต้องไหวฟังเองบ่
เออ
เขาบอกให้ฟังแดน
รู้เรื่อง
เออ
เซอร์ถามนี่อันเก่าเป็นไปคือพวกหลับพวกนอนแท้พวกหนาวติ
อืม
เดี๋ยวเลยตีหนึ่งตีสองมา
เพิ่นก็บ่ตอบ
อันนี้อยู่ในช่อง
เด้บ่ตอบ
เพิ่นก็บ่ตอบเพิ่นหันมาเพิ่นเหลือบตาใส่ซื่อ
ใคร
อ่
อันนี้อยู่ในช่องผู้ใด
เพิ่นมาเพิ่
า
อยากไปฟัง
นอยากกินเหล้าอันเพิ่นอยากกินอยากม่วนนำ
อืม
เห็นเป็นเห็นเป็นคนนี่บ่แล้ว
อย่าง
เห็นเป็นคนครบ
มานั่งคุยไฟแล้ว
นางฟิงไฟ
คือหยังนี่
เอากับอีพอเป็นคนเห็นอีต่อก็ว่าคนเป็นคน
เป็นคนคักๆนี่แหล้วแล้วว่ะ
เป็นคน
ดีๆนี่
นึก
ดี
เด้
ว่าคนลอยเพิ่
บอก
แต่ว่า
นว่าน่ะ
สู่ฟังเมื่อคืนน่ะ
บ่ปากบ่ตีแต่ว่าบ่ปากบ่เว้า
อืม
คนดีๆนี่แต่ว่าถามหยังก็บ่ปากบ่เว้า
หันมาเหลือบตาซื่อ
โอ
หยังนำจักอย่าง
้
แต่ว่าใส่เสื้อสาวน้อย
ฮะ
ใส่เสื้อแฟนคลับสาวน้อย
เออใส่เสียสาวน้อยอย่างดี
สีดำเพราะว่าก่อนเราเสียน่ะผมเอามาให้ตัวหนึง
บ่
แม่น
คือญาติพี่สร้างบ่นี่เว้าอยู่นี่
น้องชายคุณยายครับ
เอาน้องชายบ่
แม่น
โอ้น้องชายยาย
หน้าเราก็อยู่นี่ล่ะ
ขนลุก
เพิ่นเป็นอิหยังเสียอ้าย
ฮะ
เพิ่นเป็นอิหยังเสีย
เอ่อเลือดข้างในสมองครับ
โอ้
เลือดหัวฟาดพื้นแล้วก็บ่ฮู้เลือดเลือดบ่ออกเนาะก็บ่ไปหาหมอ
โอ้
แม่น
จ้าจ้า
ก็ว่าบ่บ่ก็ว่าบ่เป็นหยังติก็เลยบ่พาเราไปหาหมอเดิญาติญาติเพิ่น
มาตีพิษกันที่หลังบัดนี้
เห็นดูอยู่เดี๋ยวนี้
เช้ามาเราแข็งแล้ว
เอาบ่เอาภายใน
แม่นแล้วตายแล้วตายคาเรือนเลยเด้
โอ้
ล่มมือเดียวบ่ข้างเดียว
ก็ล้ม
คือหมายถึงลมแล้ว
ล้มประมาณสองเที่ยสามเที่ยสองเที่ยนี่ล่ะบัดนี้
บ่ย่างบ่หยังบ่ย่าง
ก็ล้มต่อหน้าบ้านเราหั่นล่ะบัดนี้ก็บ่รู้ว่าเราเลือดบ่ออกเนาะเยอะอัน
แต่มันก็
หน้าบ้านเพิ่นก็
ก็นี่แหละเนาะ
ไปเอกซเรย์
โบราณเพิ่นเว้า
เออ
เพิ่นก็เมาเหล้านี่ล่ะก็ว่าเขาเลยบ่ซ่าเขาเลยปล่อยจังซี้แหม
อืม จ้า
เออเขาก็บ่ซ่าเราบัดนี้
ก็บ่ย่างแล้วก็บ่พาไปหาหมอบ่หยัง
ก็ว่าบ่เป็นหยังก็บ่พาไปหาหมอ
กองไฟ
เราก็นอนหนาวอยู่เรือนล่ะมื้อเช้ามาแล้วก็แข็งแข็ง
อืม
ต่อมาไหวสู่ฟังแมันบ่ว่ามีเรื่อง
แข็งคาบ้านเลย ต่อมาเว้าสู่ฟังเด้ออุ๊ยแม่นแล้วล่ะ
แต่เมื่อคืนกับมันก็ไปนั่งบอกสู่ฟัง
แม่นแล้วล่ะ
บ้านหลังนี้มีสิบเสาเด้อบ่ธรรมดาเด้อ
หลายคน
นับแล้วบ่ บ้านหลังนี้ยี่สิบเสาค่ะ
หลังไงเด้อ
อ้าวซื้อเลข
หลังไงเด้อ
หลังใหญ่อยู่
โอ
ซื้อเลข้
ย
ซื้อเลขพี่น้อง
ยี่สิบเสา
โอ้ ได้ซ้ำนี่ก็เครื่องทางแล้วนี่ เหลือ
นี่สิไปตอนแนวไหน
อิดเหลืออิด อิดอิด
ฮะ
อิดมาก่อ
ไปเสียสี่หาเดือนครับ อืม
ที่หา
ไปถามคนมากหมอลำแห้งคนตามตลอดไปอันเปิดปิดวงแล้วก็ไปเด้
อืม
ฟังหมอลำหมอลำไก่ไก่ไก่แล้วก็สิไปขันประมาณสี่หาโลแล้วก็สิขี่จักรยานไป
แสดงว่าเมื่อคืนเรามาถาวงหมอลำ
ไอ้พัดดีบ่
แม่น
แต่ว่าบัดนี้ ถ้าประมาณโลสองโลแล้วก็สิย่างไป
อืม
ถ้ามากหลาย
ก็สิจอดแน่บ่จอดแน่ได้สูบ่เอิ้นน้ำมัน มันก็บ่เอากระจกลง
ขี้ดิน
เอาเอาอ้ายสู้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 ๆค่ะ นี่แหละพี่น้อง
สู้ๆครับพี่น้อง
ค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆสร้างค่อยๆเฮ็ด
ค่อยๆสั่งไปนะก็
ปีนี้ก็ให้มันได้อิดตัวเนาะ
มาอีกสักสามแถวเนาะขึ้นมาดี
แม่น
เท่าไหนก็เอาตัวว่าแต่ได้
เออจังน้อยจังนิดแม่นอยู่
บอ ซออีกสักสามแถวขึ้นมานี่แล้วก็เอามันออกซื่อๆ <laughs> คิดคือวัดนี่
เอาตามงบมาเรื่อยๆเนาะไม่ต้องรีบ
แมนเฮามีเท่าไหร่เฮาก็เฮ็ดเท่านั้น
เนียน
นี่คือหลาจังเงีย
หุ่นถึงรางวัลที่หนึ่ง
แต่มันบ่ผูดอกมันเป็นเหล็กเนาะ
ครับพี่น้องครับ ถ้าสำรวจซื้อๆมานี่
อืมมันบ่พูดหรอก แต่ว่าอาจจะไม่มีเอาหินแดง
โอ้ถือว่าหลังใหญ่มากนะคะเนี่ย โอ้ความฝันหนูเนาะโมเดิร์นเนาะโอ้
มันมันน้อยๆเลยนี่
จากพี่น้องโปรดติดตามต่อต่อไปครับจะดีเป็นแนวไหน
ค่ะ
อืมอืม
เอาเป็นกำลังใจสุกคนล่ะค่ะ พี่น้องกำลังสร้างกำลังแปลงนะคะ
อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟครับพี่น้องเปิดไว้ ก็ได้เท่านี้แหละ
อืมขายขายหรือยังคะนี่
ขายก่อนก่อนไปขายช่วงโควิดแล้วก็ขายช่วงก่อนไปอยู่สาวหน่อยครับแม่น
อ๋อเราก็เลยบ่มีผู้ขายต่อให้บ่มีผู้สานต่อ
ขาย กาแฟคาเฟ่นี่แหละแต่นี้มองถ่ายรูปผู้นี่นู่นนี่นั่นได้มาพังไว้นั่นล่ะ
เจ๊งของหนูก็เจ๊งแล้วตัวร้านตำบักหุ่งหนูอะ
เย้ง
ซ้ำนี่นี่งบเท่าไหร่นี่
เนาะ
ซ้ำนี่งบเท่าไหร่นี่
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวว่าเจ๊ว่าเจ๊งเด้อยายขายหาขายถา
ต้องเฮ็ดซ้ำนี่
เอามา
อยู่
ของหนูมีผู้ขายต่อเจ๊งแล้ว
ถ้า ซ้ำนี่แล้วก็ซ้ำนี่บวกถมดินสามแสนแล้วครับพี่น้อง
อืม
ป
พี่น้อง
ถือว่าเก่งนะ
า เออ
หลังเนี่ยกับถมดินน่ะ
กับถมดินกับคูณเฮือนสามแสน
โอ้
ตามแฟนเลย
เบิดสามแสน
ตอนนี้แหงตอนนี้แหง
ไปซื้อเล็กตอน
จ้า
แพงก็ตอนนั้นอีก
หนูจะเอาเหล็กกัน
ไปซื้อตอนเลี้ยงมันขึ้นแบบ
เดี๋ยวของบนลงสิอัน
เหล็กขึ้นร้อยราคาร้อยเปอร์เซ็นพร้อมปุ๋ยตอนนั้นนะ
อื ม
แต่ว่าแต่ว่าสีคือเก่าพี่น้อง
เฮ็ดแค่นี้
กลับไปซื้อเออบานปลายครับ แต่ว่าก็สู้ๆครับ
บ้านบ้านหรือบาน
บานปะบานครับ <laughs> น่าจะบานแล้วตอนนี้
น่าจะบานแล้วตอนนี้ ไม่เสร็จสักที
มึงเนี่ย
ไม่ยังละทางนั้น
ต้นไม้กับบุฮดต้นไม้มันก็บ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อันนี้มันเอิ้นต้นเอียงเกาะพี่ช้าง
ต้นเอ่อไทรเกาหลี
ใส่เกาหลีเนาะ
ไทรเกาหลี
เนาะ
เห็นเขาฮิตปลูกอยู่
จักกันซื้อเหล้า
ถ้ามันถึงน้ำมันก็สิใหญ่ๆก็ทั้งหนาเพราะว่าห้างลิ้นตกใส่พอดี
อืม เพิ่นถึกน้ำเพิ่นเลยงาม
แม่น
อืม อันนี้คาเฟ่ร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะคะบ่มีผู้ขายให้ตัว
มันมีฟูเห็ด
ก็เลยเฮ็ดเป็นโฮมเป็นหมองนั่งเล่นเลยบัดหัน
มากินข้าวครับพี่น้องมากินข้าวมากินข้าวครับพี่น้องมากินข้าว
เอาได้หยังกินจ้า
ได้ต้มป้าต้มป้า
ในต้มป้าบ่
ต้มป้า
โอ้ต้มป้าเป็นตาแซ่บเถอะวะไทยหยังนี่ไทยชัยภูมิ
ต้มป้าครับที่ตะเกียบนี่ล่ะ
อื มจ้าจ้า
เดี๋ยวไปอุ่นต้มป้าก่อนครับ
ไปไปไปโอเคค่ะพี่น้อง
ภาพสำรวจบรรยากาศครับพี่น้อง
คลิปนี้พาพี่น้องชมบรรยากาศทุ่งนาย่ามมื้อเช้าล่ะกะบ้านพี่ช้างด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ช้างด้วยนะคะ
ครับ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องจีนก็กำลังสิสานฝันอยู่
กระสารคือครับสารสารสารฝันครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ต้องคนทุกคนมีความฝันครับพี่น้องครับ
แมนค่ะ เอาพี่น้องคะคลิปนี้ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ช่องน้องจินลําเพลิน Official แล้วก็
ฝากช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
โอเคค่ะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กระดิ่งกิ้งกิ้ง